โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Ark Survival Evolved ที่ปล่อยมาตั้งแต่ปี 2015 แต่ผมยังอยากจะเล่นเกมนี้อยู่เพื่อจะเก็บรายละเอียด เริ่มมาผมก็หัวร้อนทุบต้นไม้ไป 2-3 ยก เพราะว่าเจ๊คนนี้เขาไม่ชอบอากาศร้อน ผมก็ไม่อยากให้เจ๊แกโชว์เรือนร่างที่เซ็กซี่งามสง่าและสีขาวจั๊วแบบนี้ ผมก็เลยแก้ปัญหาของเจ๊แกด้วยการสวมใส่เครื่องแต่งกายให้แกซะก็จบเรื่อง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่การฟาร์มโดยที่ผมเปิดโหมดฟาร์มเต็มที่ Max Loot High Speed ฟาร์มยังไม่ทันอะไรผมหิวน้ำผมก็เลยวิ่งลงมาตรงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำแป๊บหนึ่งรอให้เกจน้ำมันเต็มก็แปลว่าเรากินน้ำเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องฟาร์มต่อผมก็เลยมาฟาร์มถิ่นนี้เอ้าเจอเจ้าถิ่นมันขู่ตะคอกใส่ผมถุยน้ำลายใส่ผมไม่โดนผมก็เลยเอาขวานจามหน้ามันไปหลายต่อหลายครั้งจนมันเลือดตกยางออกสุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เลยต้องนอนตายตาหลับไป ผมเป็นคนได้หนึ่งจะเอาสองเจอหนึ่งก็ต้องเจอสองแล้วก็ตีฟาดกันต่อไปเราเจอสัตว์ตัวสีดำไม่นานมันก็ล้มลงมันหน้าตาเหมือนก็อดซิลล่าแต่ผมก็ไม่สนใจหรอกนะว่ามันจะเหมือนใคร พอผมทำการชันสูตรศพแล่เนื้อหนังมันออกแล้วผมก็เลยเช็คที่หน้า crafting ว่ามันมีอะไรให้ craft ได้ไหมผมก็เลย craft แคมป์ไฟออกมาเพราะว่าผมเริ่มที่จะหิวข้าวและการที่เรากินเนื้อทำให้เราเพิ่มเลือดได้อีกอย่างหนึ่งเกมนี้มันมีการอัพเวลผมก็เลยเห็นและเอ้ย เวทมันสำคัญก็เลยอัพเวททีนี้มันก็เลยให้อัพ blueprint มี blueprint ตั้งมากมายแสดงว่าเกมนี้จุดสำคัญคือเวลที่เราจะสามารถ unlock และก็พัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆต่อไปได้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมผมก็เริ่มมี เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้ชุดใหม่ๆมาก็คือเป็นหนังที่ไม่ใช่หนังแบบเดิมที่ใช้ไฟเบอร์ครั้งนี้เป็นการใช้หนังแท้ๆเลยแล้วก็มาทำนะครับก็จะได้ชุดใหม่เป็นชุดที่มีสีที่มันเข้มขึ้น ดูจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยสีน้ำตาลเข้มตอนแรกมันเป็นสีออกขาวๆใช่ไหมเพราะว่าเราใช้ไฟเบอร์ในการทำชุดแต่ตอนนี้เราเห็นชาวบ้านตีกันเราจะไม่ยุ่งนะครับขอบคุณมากที่มาช่วยเพราะตอนแรกถ้าเราสู้กับ raptor ตามลำพังนี่มีหวังไม่รอดแน่นอน เพราะว่า raptor แรกๆเนี่ย เราไม่สามารถโจมตีสู้กับมันแบบ1ต่อ1ระยะประชิดได้นะ มันตีแรงมากแล้วก็ชุดเกราะที่เราใส่เนี่ยค่อนข้างจะไก่กาปลากระป๋องเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้โอกาสละ ตีหินสักหน่อย ฟาร์มหินสักนิดนึง แต่ว่าผมเริ่มหิวแล้ววะเดี๋ยว craft เป็น แคมป์ไฟมา <coughs> ย่างเนื้อกันหน่อย โอเคใส่เนื้อเข้าไป เป็นวัตถุดิบแล้วก็เชื้อเพลิงก็เป็นฟืนที่เราหามาได้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ย่างไม่นานนะ โอเค ตอนนี้ก็กระเพาะ ถามหาแล้ว ถ้าไม่กิน ให้เร็วกว่านี้คือเป็นโรคกระเพาะได้แล้วนะ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าเกม Ark Survival Evolved เนี่ยมันออกมานานแล้วก็จริง แต่ว่าตอนนี้มันก็ เป็นเกมที่นิยมมาก เพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะมีเกม ARK ภาค 2 ออกมา ซึ่ง มีพี่วินดีเซลนะครับ เป็น Exclusive Producer ด้วยนะครับ ก็คือเขาเชิญให้มาเป็นตัวละครเลยนะ เพราะว่าพี่แกนี่มีส่วนร่วมกับเกมนี้ เกือบจะมากกว่าหรือมากกว่า1,000 ชั่วโมงเนี่ยไม่แน่ใจ นะ ภาค 2 จะมาแล้วครับ ผมก็เล่นแน่นอนนะภาค 2 นะ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในแคมป์ไฟแล้วกินเนื้อที่เราย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะ หิวน้ำก็เหมือนเดิมครับว่ายน้ำลงไป ประมาณนี้ เกมนี้จะสวยมาก เพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ 2015 ใช่ไหม ตอนนี้ผมก็ซื้อคอมช่วงประมาณ 2021 2020 ประมาณนั้น โหดูตั้ง 5 ปีแล้วเทคโนโลยีมันก็ สมัยนี้มันก็ต้องรับไหวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่ผมซื้อมาก็เป็นการ์ดจอ GTX 1650 นะครับ ก็รับไหวแน่นอน สีน้ำสีแสงเงา shadow ต่างๆ โอ้ชีตอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดีทีเผลอเลยเหรอ เฮ้ย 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 โอเคครับ ลาก่อนคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับ ผมไม่อยากให้เขาเซ็กซี่ งั้นเรามาเกิดที่เดิมไม่ต้องยักย้ายไปฝั่งไหน โอ้โห เจอ2ตัวมาเป็นคู่เลยอย่างนี้ ผมทำยังไงดี โอเค ขอบคุณมากฟ้าประทานพรเข้าไปสู้กับ ไทรเซราทอปซึ่งเป็นพันธมิตรของเราในหน้านี้นะฮะ เขายังชั่วหน่อยผมไม่งั้นผมแตกแน่นอน ดูดิ โอเคครับ 1-1 กันเลยนะ แรปเตอร์กับไทรเซราทอปนะฮะ จับคู่กัน 1-1 กันเลย โอเค ขอบคุณมาก ตอนนี้ก็ได้โอกาสละโชว์ของในกระเป๋าที่เราอุตส่าห์ฟาร์มมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย max speed โอเค แต่งตัวเสร็จแล้ว เอ้าทำไมเขาถึงมาตามหาผมอะ หมายถึงว่าทำไมไทมันตามหาผมวะ แบบมันพุ่งใส่ผมอะ ก็ไม่ต้องสืบนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ชำแรงแชงตาไปหาแฟนสามีเขานั่นเองนะฮะ แค่ผมมองสามีเขาแค่แป๊บเดียวนี่คือถึงกับต้องเดินไล่กันเลยเหรอนี่ ผมก็เลยทำท่าแบบตกใจตกใจกระวนกระวาย ว่าผมยอมแล้ว เสร็จปุ๊บผมก็เลยเดินไปหาเขาเมินใส่ผมแถมขี้ใส่หน้า มันเป็นการหยามเกียรติและศักดิ์ศรีกันเกินไปไหม ผมก็เลยท้าเขาก็เลยใช้ขวานที่ผมมีจามไปที่ร่องก้น นี่ไงไอ้ตูดลายตีไปดิ แล้วมันก็ฟาดผมโคตรปลิวกระเด็นไกล ทีนี้ผมก็เลยหันหน้ามาซวยแล้ว มันหันหน้ามาผมโดนงัดตกน้ำ โอเค เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย ผมแค่มองหน้าสามีเขาเองนะ ดูเขาว่ายน้ำตามผมมา แต่เขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขาน้ำหนักเยอะมาก เหมือนเขากินหมูไป700ตัว ตอนนี้เขามีน้ำหนักประมาณ 7,000 กิโลกรัม เขาว่ายน้ำแทบไม่ไหวก็เลยพยายามจะกระอักกระอ่วนขึ้นบก ผมก็เลยตีหางเขาด้วยความเกรียน แล้วก็หล่อยเข้าไปจนเขามีรอยขีดข่วนอยู่บนตัว แล้วเขาก็เลือดซิบออกมาไม่หยุดจนเขาตอนนี้แทบจะมาลายหายสิ้นชีวายแทบมารวยแล้วเขาก็แตก ในที่สุด ตายนะครับผมสำหรับไทรเซราทอปตัวนี้นะฮะเราไม่น่าจะสู้กับเขาเลยนะเพราะเขาอุตส่าห์ ปกป้องเราจากแรปเตอร์2ตัวนั้น ทีนี้ผมก็เลยได้โอกาสหลักแต่ว่าผมโดนผู้ใหญ่บ้านนะฮะซึ่งเขาเป็นเต่าล้านปีแอบมองผมมาตั้งแต่ไกลแล้วเห็นว่าผมเป็นคนฆ่าภรรยาของเขาเต่าก็เลยจะมาสู้กับผมนะครับโดยการที่พี่แกเดินโคตรช้า พี่แกเดินช้ามากผมก็เลยเอาธนูยิงไปที่หน้า ดอกแล้ว ดอกเล่า ดอกเศร้า ดอกหมาย ยิงไปเรื่อยๆยิงไปจนหน้าเขาช้ำ เลือดซิบ เลือดกระฉูด จนหน้าแดง เขินหรือเปล่าเนี่ย หรือเขินใคร หรือเขินผม ยิงไปเรื่อยๆโอ้โหตอนนี้น่าจะหมดละตีไปอีก ยิงไปอีกยังไม่ตายครับอึดจัดครับยิงที่หน้าขนาดนี้โอ้โหสมองตีบวกมาด้วย ไวเบรเนียมคูณ10หรือเปล่าวะ ยิงไปอีกครับโอ้โหดูดิหน้าเขาเต็มไปด้วยแท่งไม้แท่งธนูโหนึกว่าเมคอัพมาดูดิ ผมก็เลย <laughs> รัดหมดใช้ขวานจามต่อเขาก็เอาคอสั้นๆของเขาฉกใส่ผมนะครับนึกว่างู ดูดิปุ๊บพยายามม้วนตัวครับแต่เขาตีค่อนข้างเบานะ สำหรับเต่า damage ไม่แรงเท่าไหร่แต่เลือดค่อนข้างมาก แล้วก็ ability ของเขาก็คือเรียบร้อยยังพูดไม่จบตายละ เราก็เลยได้ธนูกลับมา13ดอกปะเมื่อกี้มองไม่ทัน นะครับแล้วก็ตีก้นเขาแล้ว เราจะได้ เป็นส่วนผสมพิเศษมาด้วยนะก็คือหนังแล้วก็เมื่อกี้อ่านไม่ทันเคราตินปะวะ โอเคครับเราก็เลยได้โอกาสตีซีกับ ไทรเซราทอปเพศผู้เมื่อกี้ที่เรา แย่งจากเขามานะตีตายคาน้ำเลย ตอนนี้ขอครับ ของอัพเวลสักหน่อย มีบูปินอะไรน่าสนใจบ้าง ไหนมาลองดูหน่อยสิ เรามีค่าอัพได้20นั้นเราขอเลือก อนาคตเราอยากได้เป็นเนี่ยพวกเนี้ยอุปกรณ์เหล็กเนี่ยสำคัญนั้นผมจะเดินหน้าขึ้นเหนือแล้วกันเพื่อไปหาเหล็กที่มันอยู่บนยอดเขา นะครับ โอเคดึกแล้วผมก็เลยมอง คนที่ผมจะเลือกให้เป็นผู้ที่จะเดินทางไปด้วยกันนะครับก็คือไทรเซราทอปตัวนี้นั่นเองนะ โอเคผมขอสร้าง ไม่ใช่คือไม่ได้สร้างฐานแต่สร้างที่พักพิงชั่วคราวนะครับ สร้างกล่องเก็บของอะไรเงี้ยเพราะในตัวของเริ่มเยอะ มาก แล้วเผลอกด stop เก็บของก่อนเพราะว่าดูจากทางขวาแล้วไอ้เกจเวทของเราเนี่ยคือแทบจะเต็มเหลือแค่ตรงหูหิ้ว เดินไม่ออกแล้วนะ โอเคงั้นเราเก็บพวกเบอร์รี่ที่เราไม่กินนะครับเก็บทุกอย่างเลยก็ได้ เราจะไปหาฟาร์ม ของไว้ครั้งสุดท้ายเป็นเสบียงนะ ผมก็เริ่มวิ่งไปเจอสัตว์ที่น่าสงสารที่เราเพิ่งสังหารไปตอนต้นคลิปนะครับตัวสีดำ แต่อันนี้เรา ตีไม้ ตีไปก่อน ตอนนี้ผมได้มาแล้วครับผมได้ขี่แล้วเฮ้ย ได้ไงอ่ะเดี๋ยวเล่าก่อนไหมว่าได้มายังไงโอเคเดี๋ยวผมเล่าก่อนไป ตอนมาแหละตอนนี้คือผม ยิง หนังกระติกซึ่งมีลูกกระสุนเป็นก้อนหินใส่เขาเขาสลบผมก็เลยเทมเขานะครับเขาก็เลยเป็นสัตว์เลี้ยงของผม โอเคเราได้มาแล้วนะ Triceratops การเดินทางครั้งนี้ต้องไม่เรียบง่ายมีอุปสรรคเสมอเจอ raptor 2ตัวผมฟิตไปก่อน ตอนนี้มันตันนะโดน skill พิเศษของผมนะ โอเคครับผมตัวนี้ก็น่าจะแตกไปนะแต่มันสีมันสวยๆว่าตัวนี้มันใช่ raptor จริงป่าวะเนี่ยเหมือนจะเป็นแนวหุ่นยนต์นิดนึงนะ ผมควิดต่อครับควิดไม่ได้อะไรนะเพราะว่าตัวนี้มันกิน โอ้ย มันเป็นคล้ายๆแบบเทคโนโลยีว่ะเอ้ยผมขึ้นก่อนไม่ได้สู้ตัวเปล่าไม่ได้มีสิทธิ์ตายได้ โอเคฝากด้วยนะเพื่อน ฝากด้วยนะเพื่อนเรียบร้อยตัวโชมเลือดไปเลย เขามันแหลมนะครับไทรเซราทอปนี่เขาว่ามี3เขาแต่ผมว่ามี10เขานะ แรงจัดตัวนี้เราชำแหละชันสูตรศพก่อน เพราะว่ามันมีวัตถุดิบที่เราต้องการ drop อะไรโอ้ drop stick ไปซะ ตัวนี้เนี่ยมันใช่ เอ้ยมันหุ่นยนต์เหรอวะ ดูดิเห็นไหมมันตีแล้วมันเป็นแบบสะเก็ดไฟเหมือนเป็นวงจรนะครับ โอเคมันเป็น raptor ที่เป็นหุ่นยนต์ ต่อจากนี้เราจะเดินทางขึ้นไปทางเหนือของทางแผนที่ แต่ระหว่างทางก็มันก็ยังจะมีพวกกวนส้นอีกนะ ดูดิมันผลักเราดูดิเราก็ต้อง ของงัดกับคอยาวสักหน่อย แต่มันเป็นคอยาวที่ ไก่กาปลากระป๋องนะเพราะว่ามันไม่ตีนะมันจะเอาหัวดันอย่างเดียว ตอนนี้ผมขวิดมันจนเลือดแตกแล้วมันก็วิ่งหนีผมนะฮะเขาเรียกว่ามวยยอมแพ้ตอนนี้ผมก็งัดต่อเลยผมไม่ปล่อยนะ ดูตัวเขาชุ่มไปด้วยบาดแผล ผมว่าผมแทงที่เดียวแต่บาดแผลมันเต็มตัววัด ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ประเด็นครับเราก็ตีต่อไปตีต่อไป เรียบร้อยคอกระเด็นแต่อยู่ที่เดิมมันบั๊ก ไม่ต้องตกใจนะโอเค อัพเวลเลยนะครับไทรเซราทอป ไปดูอีกทีเอ้ามันเพศเมียนี่หว่า เพศเมียหรือเพศผู้วะเมื่อกี้ สัญลักษณ์เมื่อกี้ โอเคครับ เราก็ฆ่าเขาได้แล้วอันนี้ผมไม่เก็บแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปหาข้างหน้าข้างหน้ามันเปลือง แล้วพอผมเดินทางมาได้สักพักหนึ่งผมก็ต้องจุดไฟเพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างจะมาคุ แล้วบรรยากาศโคตรจะมืด แต่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นเหมือนกับผมใช่ไหม มันมีสัตว์ กินเนื้อเมื่อกี้มันโผล่มามันจะมาฆ่าผมนะครับ คือถ้าผมไม่จุดไฟเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยโคตรมืด นึกว่าแบบหนัง horror เป็นแบบเกมแนว horror อะไรเงี้ย นี่คือตอนเราไม่จุดไฟเป็นอย่างนี้นะ นี่คือมืดมาก ผมกำลังเปิดบาร์อยู่ แล้วอยู่ดีๆก็มีใครมากัดผมไม่รู้ ผมก็เอ้าเฮ้ย โอ้โห สัตว์กินเนื้อ2ตัว มันมารุมผมดูดิ ผมเกือบตายดูดิครับ มันกินเลือดผมไปประมาณ 20% ใช่ไหม ผมก็สู้กับมัน อ่ะ ตีไปเรื่อยๆ แต่มันก็ยังมีจุดไก่กาปลากระป๋องนะครับ ก็คือโดนตีแล้วมันจะถอยหลัง นะครับ ไม่รู้นะเป็น skill ของไทยหรือเปล่า โอเค ตายไปแล้วหนึ่ง easy แล้ว ตอนแรกนึกว่ารับบทหนัก โอเค ไอ้นี่ล้มมวยนะ หนี โอเค อันนี้คือตัดมาให้ดูอีกทีนึงคือไอ้ตัวเมื่อกี้แหละครับ มันพยายามมาป้วนเปี้ยนกับเรา แล้วพยายาม จะมาหล่อยเราตอนเราเผลอนะ ผมก็ช่างมัน ผมไม่ตามแล้วกัน ผม stamina น้อยไง เดินช้าด้วย ไม่น่าจะไปไล่ตัวที่มันกินเนื้อได้เร็วขนาดนั้นนะ โอเค ผมก็เดินต่อไปก่อน เกือบถึงแล้วที่ที่ผมจะไปเป็นที่ที่ผมจะสร้างบ้าน ในอนาคต เป็นที่ที่ใกล้ๆน้ำแล้วอยู่ทางเหนือตรงแถวๆเขานะ เพราะว่ามันจะได้มีเหล็กให้ฟาร์มได้ง่ายๆหน่อยนะครับ เป็นที่ high loot ของ iron เดินด้วยความเชื่องช้าต้วมเตี้ยมต่อไป ถ้าไม่เปิดไฟนี่มองไม่เห็นเลยนะ บรรยากาศตอนนี้ ค่อนข้าง มาคุแล้วโคตรจะเงียบเลย ถ้าไม่มีเสียงผมนี่คือ เนี่ยนึกว่า horror game อันนี้เปิด map ดู เฮ้ยเสียงอะไรมันเหมือนมันขู่ๆวะ เฮ้ยเสียงอะไรใครเหยียบอะไรอะ โหยมันอยู่ใกล้ๆผมนี่หว่ามันจะคอย เขาเรียกว่าหลอยเนี่ยมาแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันหลอยอย่างนี้แล้วหนีอะ ควิดต่อครับผมมันหลอยอย่างนี้มันน่าเกลียดไป ตัวอะไรวะเนี่ยอะโลซอรัสปะวะ นี่ไง นี่ไงโอ้โหมันโจมตีในความมืดครับระวังนะ ระวังระวังให้ดีใครเล่นเกมนี้นะครับระวังตัวนี้ไว้นะครับในป่าอย่างเงี้ยมันชอบมาโฉบกินนะ ผมก็เลยสู้ต่อไป ปั๊บ โอเคพอมันจะตายมันก็หนีนะครับ รอหลอยตอนผมแบบที่เผลออีกอะผมว่าเลยเดาดูทรงแล้วอย่างเงี้ยเลย เฮ้ยมันเริ่มเช้าแล้วนี่วะเขายังชั่วหน่อย นั่นๆๆอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างดูดิดูดิฮะ อะโลซอรัสอยู่ข้างล่าง โอเค เดินถอยหลัง แล้วเอาหน้ามองไปตรงที่มันอยู่ ด้วยความโลกและกังวลกระวาย แต่ผมก็ไปดีกว่า เสียเวลาเอาเฮ้ย ผมมาสักแป๊บหนึ่งมันมาอีกแล้วมันมากัดตูดผมเฮ้ยเอาเฮ้ย เกินเกินเกินเลือดครึ่งแล้ว แล้วมันกัดผมไม่หยุดผมก็ต้องหันหน้าไปสู้กับมัน ปึ๊บปึ๊บต้องเอาเขาชนนะไม่งั้นมันไม่ถอยหลัง แล้วผมมีพันธมิตร ข้างหลังเห็นปะ นี่พันธมิตรพันธมิตร ขอบคุณครับ เป็นสัตว์กินพืชด้วยกันนะเนาะมันก็ต้องรักกันเนาะ มันชื่อตัวอะไรผมจำไม่ได้มันเป็นตัวที่หางเป็นลูกตุ้มอะในเกมนี้ประโยชน์ก็คือเอาไว้ตีหินได้ ขี่มันแล้วไปตีหินแล้วไปตีเหล็กเนี่ยได้ ผมก็เลยพยายามวิ่งเพราะว่าผมเจอทีเล็กอีกแล้วตอนนี้ แล้วผมก็ต้องหนีเสือแล้วผมเลือดโคตรน้อยตอนนี้ทั้งทีเล็กทั้งเสือผมหนีก่อน ตรงมาครับหนีก่อนครับ โอ้โหรอดยังวะเอาเฮ้ยโอ้โห เกินจริงเกินจริง3ตัวครับคุณผู้ชมครับเสือครับ โอ้โหเกินเกินเพื่อนรอก่อนเพื่อนเลือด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 โอเคจบแล้วใช่ไหม อะไรอะ raptor มาอีกแล้ว เอ้า สู้ต่อเอา2ตัว เฮ้ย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 ขอร้องเพื่อนเอาเฮ้ยมาอีกแล้วโอเคโอเคขอ นึกว่าจะเป็นสัตว์กินเนื้ออีก โอเคครับศึกครั้งนี้เรายังได้ใช้นะแต่ว่าถ้ามาอีกนี่คือมีสิทธิ์ แตกผมก็เลยวิ่งหนีออกมาก่อน โอเคผมรอดแล้วครับนี่คือที่โล่งกว้างคือสัตว์กินเนื้อมันไม่ค่อยจะมานะผมก็เลยเดินออกมาด้วยความชิลแล้วก็หันซ้ายหันขวาแล้วก็ โอเคสงบได้แล้ว มันหมดแล้วใช่ไหมไม่มีจุดพีคใช่ไหมโอเคหันไปอีกทีนึงเอ้าเฮ้ย เหมือนมันแกล้งกันนะครับดูดีทีเล็กอยู่ดีๆลงมากินน้ำ แล้วผมเลือดเหลือครึ่ง มันไม่ต้องสู้แล้วล่ะอย่างเงี้ยสถานการณ์มันบังคับ มันต้องสู้แล้วล่ะ ไป เห่ามาผมใส่เกียร์หมา พุ่งเข้าไปเลยชาร์จก่อนเลยปึ้ง มา โอเคมันกัดผมไม่โดนครับ โอเคผมนึกว่ามันตัวใหญ่แล้วเราจะ ไม่สามารถผลักมันให้ step back ได้แต่สุดท้ายมันก็ต้องโดนผม step back อยู่ดีตีฟรี <laughs> ไทโนวัน <laughs> สำหรับเซิร์ฟ single player นะครับผมไทจะ ค่อนข้างโอเคแต่ถ้าเป็นโหมด multiplayer เป็นโหมดออนไลน์เนี่ย ไม่ โดนคุณโดนนกโฉบแน่นอนนะครับผู้เล่นออนไลน์คนอื่นเขาจะ ขอโทษครับผู้เล่นออนไลน์คนอื่นเขาจะใช้นกโฉบคุณออกไปจากหลังไทแล้วคุณก็จะโดนฆ่ากลางอากาศ ตอนนี้ก็เลือดออกทั้งคู่เรียบร้อย เรียบร้อยเลยทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับผมขอขึ้นหลังเลยแล้วกันนะ โชว์ความเป็นเจ้าป่าตัวจริงนี่อย่างเก๊กโอเคครับลงก่อนขอไปเช็คขนาดไซส์แป๊บนึง ปากโคตรใหญ่เลย โอ้โหนี่คือถ้าโดนมันงับทีนึงนี่ ตายได้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ขอพอเพียงแค่นี้นะครับ เราได้เป็นเจ้าป่าสมใจใน part นี้นะฮะ แล้วเราก็ภูมิใจมากที่เราได้สร้างบ้าน มาเป็นแบบนี้นะ ถือว่าสำเร็จแล้วนะ วันนี้พอแค่นี้โคตรนาน โอเค วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปที่โคตรจะมันและโคตรสนุก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ